ในปัจจุบันเราทุกคนต้องยอมรับว่าอินเทอร์เน็ตกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆดูจากชาร์ตที่ผมเอามาให้นะครับ จะเห็นว่าที่สหรัฐอเมริกานั้นมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตถึง 74% หรือ 227 ล้านคนนะครับ ที่จีนเองก็ไม่น้อยหน้า มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตถึง 298 ล้านคน แต่จะมีสักกี่คนครับที่รู้ว่าเราสามารถทำรายได้มหาศาลจากอินเทอร์เน็ต ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอุตสาหกรรมการทำเงิน เพื่อนๆจะเห็นว่าในปีคริสตศักราช 1800 จะเป็นยุคของการเกษตร ใครที่มีที่ดิน มีที่นาเยอะ ก็จะย่อมเป็นมหาเศรษฐีถูกไหมครับ ถัดมาครับในยุค 1900 จะเป็นยุคของอุตสาหกรรม ใครที่เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ก็ย่อมที่จะมีรายได้ และกลายเป็นมหาเศรษฐีเช่นกัน ถัดมาในปี 2000 เป็นยุคของข้อมูลข่าวสารครับ ใครที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ไวกว่า ก็ย่อมได้เปรียบในเชิงธุรกิจมากกว่า แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าในปี 2020 ที่กำลังจะมาถึง จะเป็นยุคของ global business ซึ่งจะทำให้ข้อจำกัดในการทำธุรกิจลดลง ผู้คนสามารถสร้างรายได้จากทั่วโลกเพียงแค่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเท่านั้น และถ้าเราจะกล่าวถึงสถิติปีล่าสุดครับในปี 2010 เพื่อนๆจะเห็นว่าอัตราส่วนของเอเชียเนี่ยมีการใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง 42% ของทั้งโลกนะครับ และเมื่อเราดูถึงจำนวนผู้ใช้จะเห็นว่าในทวีปเอเชียนั้นมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง 825 ล้านคนนะครับรองลงมาจะเป็นยุโรปคือ 475 ล้านคน แต่ที่น่าสนใจครับคือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตโดยเฉลี่ยของผู้คนทั้งโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราดูของ average world เนี่ยหรือว่าทั้งโลกเนี่ยมีผู้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ถึง 28.7% นะครับ เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลย และเพื่อนๆลองคิดดูครับว่าถ้าในวันข้างหน้าผู้คนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากถึง 80-90% ของทั้งโลก ธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตจะกลายเป็นแหล่งทำเงินมหาศาลมากแค่ไหน นี่เป็นเพียงแค่การเก็บข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เพราะในการเก็บข้อมูลปีล่าสุด 2009 มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง 1,730 ล้านคนนะครับ และเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าหลายๆ คนกลายเป็นมหาเศรษฐีจากการเริ่มต้นสร้างธุรกิจบนอินเทอร์เน็ต เพื่อนๆคงสงสัยสิครับว่าแล้วเราจะเริ่มต้นทำเงินจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร ง่ายๆครับ ขั้นแรกเพื่อนๆต้องมี Internet Identity ซึ่งจะเป็นการระบุถึงตัวตนของเพื่อนๆบนอินเทอร์เน็ต หลายๆคนอาจจะกำลังงงกับคำศัพท์ใหม่ที่ผมพูดถึงอยู่ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆฟังต่อไปเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นเอง เอาง่ายๆครับ Internet Identity นั้นเปรียบเสมือนบ้านครับ เพื่อนๆลองนึกภาพดูครับว่าเมื่อเพื่อนๆมีบ้านหรือมีออฟฟิศ เพื่อนๆสามารถที่จะทำธุรกรรมหรือว่าทำรายได้ให้เกิดขึ้นได้นึกออกไหมครับ แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างบ้านกับ Internet Identity นั้นก็คือ Internet Identity จะเป็นเสมือนออฟฟิศที่สามารถสร้างเงินให้กับเพื่อนๆได้ตลอดเวลา แม้ในยามที่เรานอน หรือในยามที่เราไม่ทำงาน ถ้างั้นผมจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆมีเว็บไซต์ของตัวเอง เพื่อนๆสามารถที่จะทำเงินได้หลากหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำรายได้จาก ad นะครับ การทำรายได้จาก Reseller หรือจาก Link Unit นะครับ แม้กระทั่ง Forwarding ก็สามารถทำรายได้ได้ หรือการทำรายได้จาก Affiliate หรือสุดท้ายครับ ที่เราคุ้นเคยกันคือการทำรายได้จากการ Sharing นะครับ การแบ่งปันกัน ซึ่งรับรองครับว่าการทำเงินในแต่ละวิธีนั้น ผมได้เตรียมบทเรียนออนไลน์เอาไว้ให้กับเพื่อนๆได้ศึกษากันอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆเข้าใจถึงพลังของอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริง เพื่อนๆจะรู้เลยครับว่าเรากำลังสร้างเครื่องจักรการทำเงินที่ไม่มีวันพักผ่อน เพราะมันจะทำเงินให้เรา 24 ชั่วโมงต่อวัน 365 วันต่อปี ทำให้เพื่อนๆได้รายได้แบบอัตโนมัติไปตลอดนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเริ่มต้นล่ะ เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ที่แน่ๆเลยครับ สิ่งที่เพื่อนๆขาดไม่ได้นั่นก็คือ Internet Address และไอ้เจ้า Internet Address นั้นควรประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะ ผมจะยกตัวอย่างที่สำคัญสำคัญให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Personal Domain สิทธิ์ในการใช้โดเมนส่วนตัวของคุณเอง Personal Website เว็บไซต์ส่วนตัวของเพื่อนๆเอง Personal Email Address อีเมลส่วนตัวของเพื่อนๆเอง นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคงเคยใช้ฟรีอีเมลไม่ว่าจะเป็นของ Hotmail Yahoo หรือ Gmail นะครับ และผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาที่ว่าเราไม่ได้ล็อกอินเข้าไปในอีเมลนานๆ อีเมล Account นั้นถูกลบทิ้ง หรือเราใช้ตามปกตินี่แหละ แต่อยู่มาวันหนึงมันเกิดเข้าไม่ได้ โดยมีการอ้างว่า Account นี้ผิด policy นั้น policy นี้นะครับ ซึ่งผมขอถามจริงๆครับว่านั่นเหรอครับคืออีเมลของเพื่อนๆอย่างแท้จริง อีเมลของเพื่อนๆอย่างแท้จริง คืออีเมลที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้ตลอดชีวิต เพราะว่าในการทำธุรกิจในการสร้างรายได้แบบอัตโนมัตินั้น เพื่อนๆจำเป็นที่ต้องรับข่าวสารตลอด ถูกไหมครับ เพราะว่าเพื่อนๆกำลังได้เริ่มต้นทำธุรกิจอย่างแท้จริง และที่สำคัญครับ ในยุคนี้เราจะขาดไม่ได้เลยคือ personal blog เราได้ก้าวเข้าไปสู่ในยุคเว็บ 2.0 และกำลังจะก้าวไปสู่ยุคเว็บ 3.0 แล้วนะครับ ดังนั้น personal blog ถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งใน Internet Address ที่เพื่อนๆควรจะมีนะครับ เมื่อเพื่อนๆมี personal domain personal website แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเริ่มต้นสร้างรายได้ในรูปแบบที่เราเรียกว่า Automatic Single Stream Income นะครับ จะเป็นรายได้แบบอัตโนมัติในช่องทางเดียวที่จะเข้ามาผ่านเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการสร้างรายได้แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าง่ายมากๆครับ เพราะเรามีหน้าที่ในการทำเพียงแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นคือ ขั้นตอนแรก create website นะครับ หรือสร้างเว็บไซต์ ถัดมาครับ create ad นะครับ สร้าง ad ขึ้นมา และก็ generate UIP ครับ สร้าง UIP เกิดขึ้นกับเว็บไซต์นั้น หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเว็บไซต์ในการทำเงินให้กับเราครับ ซึ่งทั้ง 3 ขั้นตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น create website create ad หรือ generate UIP ผมเองก็ได้มีการเตรียมบทเรียนออนไลน์ให้กับเพื่อนๆแล้วเช่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนต้องการสร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริง เพื่อนๆสามารถที่จะศึกษาได้จากวิดีโอออนไลน์ต่างๆของผมได้เลย ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเริ่มตื่นเต้นกับการทำเงินแบบอัตโนมัติแล้วใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันจะเห็นผลตอบแทนที่ช้าหรือเปล่า เพราะว่าการสร้างรายได้แบบ Automatic Single Stream Income เนี่ย จะเป็นการสร้างรายได้แบบอัตโนมัติที่ค่อยๆสร้างรายได้ไหลเข้ามาเรื่อยๆ ดังนั้นผมจะบอกว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งครับที่ทำให้เพื่อนๆได้รายได้อย่างอัตโนมัติ และได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น นั่นคือการขยายสาขาครับ ไม่ผิดครับ ลองคิดง่ายๆ เหมือนกับเวลาที่เพื่อนๆดำเนินธุรกิจ และกิจการของเพื่อนๆสามารถทำกำไรได้ เพื่อนๆย่อมอยากที่จะขยายสาขา เพื่อให้กิจการของเพื่อนๆนั้นเจริญเติบโตและทำเงินได้มากขึ้นใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เราเรียกการสร้างรายได้ในรูปแบบนี้ว่า Automatic Multiple Stream Income นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเรามีอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นตัวช่วยผ่อนแรงทำให้เพื่อนๆสามารถขยายสาขาธุรกิจได้ง่ายและรวดเร็ว เพราะว่าธุรกิจและรายได้ของเพื่อนๆนั้นเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดถูกไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับว่านี่คือการทำเงินแบบอัตโนมัติอย่างแท้จริง ไม่ใช่งานขายสินค้าหรืออาหารเสริมอย่างที่เพื่อนๆเคยเจอกัน ผมอาจจะบอกได้ว่าวิดีโอนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆเลยก็ว่าได้ เพราะเพื่อนๆกำลังได้รู้จักเส้นทางการทำเงินที่หลายๆคนทั่วโลกยังไม่รู้จักมาก่อน ที่สำคัญครับ เพื่อนๆสามารถเริ่มต้นสร้างรายได้วันนี้ได้ฟรี ซึ่งผมจะมีโบนัสพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ตั้งใจจริงจังนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นบลูพรินท์แผนผันการทำเงินนี้แล้ว เพื่อนๆท่านใดที่พร้อมและอยากเรียนรู้การทำเงินแบบอัตโนมัติ เพื่อนๆสามารถเริ่มต้นได้โดยคลิกที่ลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ